สวัสดีค่ะท่านผู้สกมิที่รักทุกทุกท่านค่ะ สามอาทิตย์ที่ไม่ได้เจอกันนะคะ เพราะว่าหนูไม่สบายเพิ่งดีขึ้นค่ะ คุณแม่ก็ไม่สบายเพิ่งดีขึ้นค่ะ ก็เลย ซึ่งจะได้กลับมาทำคลิปธรรมะให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงมหาปณิธานสิบประการ พระโอวาทองค์ประธานคุมสอบสามภูมิ ดังต่อไปนี้นะเจ้าค่ะ เยวียนปูเหนิง เหลียวหนันป้าเสียงผาน ปณิธานไม่บรรลุยากกลับคืน พระโอวาทองค์ประธานคุมสอบสามภูมิตอนที่หนึ่ง ย่ำทุกทิศเพื่อเผยแพร่ธรรม ย่ำทุกทิศเพื่อเผยแผ่หลักธรรมมา ทุ่มกายาจิตตา ความ ในไส เหล่าศิษย์น้องย้อนถามจิตคิดควรใคร่ ทำเพื่อใครเหนื่อยตรากตรำลำบากเอย ขยายความ แม้อุปสรรคมากมายเพียงใดไม่หวั่น จะอดทนสู้ฝ่าฟันเพื่อประกาศสัจธรรมอันวิเศษ แพร่ไปให้กว้างไกล ทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าเวไนยอยู่แห่งหนใดจะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอย่างไม่เหนื่อยหน่าย เพื่อติดตามให้ความกระจ่าง ศิษย์น้องทั้งชายหญิงจนบัดนี้ มีบ้างไหมที่ได้ใช้จิตมโนธรรมของตนมาบำเพ็ญ มาย้อนคิดพิจารณา เคยใคร่ครวญหรือไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และนักธรรมอาวุโสทั้งหลาย ทนลำบากตรากตรำเพียงเพื่อใคร พระโอวาทเราคือ องค์ประธานคุมสอบสามภูมิ น้อมรับพระบัญชาจากองค์อนุตตรธรรมมารดา ลงสู่พุทธสถานก้มกราบ องค์ธรรมมารดาผู้เมตตา ให้พักก่อนแล้วสาธยาย ขับขานบทกลอนมหาปณิธานสิบประการ มหาปณิธานข้อที่หนึ่ง เฉิงซินเป้าโส่ จะมั่นคงในศรัทธา พระโอวาท หนึ่งถอนใจบำเพ็ญไม่ศรัทธา ปล่อยเวลาล่วงเลยผ่านอย่างเลอะเลือน ตั้งมหาสัตย์ปฏิญาณแบบแชเชียน มีใครเยื้อนก้าวเดินไป ในปณิธาน ขยายความ ถอนใจครั้งที่หนึ่ง มหาธรรมล้ำค่าผู้มีบุญวาสนาถึงจะได้รับ กลับไม่ศรัทธารักษาบำเพ็ญให้ดี ยังใช้ชีวิตกันอย่างลุ่มหลง ลืมเป้าหมายไร้ทิศทาง ปล่อยชีวิตไปตามชะตาลิขิต หากคิดว่าสุดแท้แต่วาสนา อย่างนี้ไม่เรียกว่าใช้ชีวิตอย่างเลอะเลือนหรอกหรือ รับวิถีธรรมต่างคุกเข่าด้วยจิตศรัทธาต่อหน้าพระพักตร์องค์ธรรมมารดา ตั้งมหาปณิธานอันศักดิ์สิทธิ์ อันยิ่งใหญ่ ที่ผ่านมา ถามว่ามีใครนำไปปฏิบัติตามปณิธานของตนอย่างจริงๆจังๆบ้าง พระโอวาท ปณิธานตั้งปากเปล่าละเลยหนา หลอกคนฟ้าลวงเทพผีที่ร่วมศาล หวังศิษย์น้องถามจิตมโนญาณ ฤาปล่อยผ่านไม่เกรงกลัวบาปติดตน ขยายความ ปณิธานที่ได้ตั้งต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาร่วมเป็นพยานนั้นสูงส่งยิ่งนัก หากเมินเฉยไม่กระทำตามปณิธานเรียกว่าตั้งแต่ปาก ก็เท่ากับเป็นการหลอกลวงผู้อาวุโสที่ได้คอยให้การส่งเสริมสนับสนุน ไม่เพียงเท่านั้นยังหลอกลวงเทพผีที่คอยปกป้องคุ้มครอง หวังศิษย์น้องทั้งหลายถามจิตมโนธรรมของตนดูสิว่า ไม่กลัวหนี้เวรกรรมจากชาติก่อนคอยติดตามอย่างไร้รูปลักษณ์บ้างหรือ พระโอวาท อย่าหลงผิดคิดบาปกรรมไม่สนอง เมื่อภัยผองถามหายากหลีกหนี หากมิเชื่อเรื่องผ่านมานั้นมากมี กฎกรรมชี้เมื่อถึงคราปรานีใคร ขยายความ ความโลภเป็นต้นเหตุให้เกิดความลุ่มหลง ชีวิตจึงถูกใช้ไปเพื่อสนองความต้องการอย่างไม่มีที่สิ้นสุด อย่าคิดว่าเบื้องหน้าตนนั้นไม่พบเจออุปสรรคใดๆ พึงระลึกไว้เสมอว่าเมื่อเคราะห์ภัยถึงตัวยากหลบเลี่ยงหลีกหนี หนักแค่ไหนก็ต้องรับไปตามสัดส่วน บทพิสูจน์มีให้เห็นจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ผู้ใดล่วงละเมิดต่อจิตมโนธรรมของตน ผลกรรมรอเวลาตอบสนองในไม่ช้า กฎแห่งฟ้าเข้มงวดไม่เคยละเว้น มหาปณิธานข้อที่สอง ชา ชาย ซื่อซินฉันหุย หญิง ซื่อซินสิ่วเหลียน ชายจะสำนึกด้วยใจจริง หญิงจะบำเพ็ญด้วยใจด้วยใจจริง พระโอวาท สอง ถอนใจบำเพ็ญมิสำนึก เก็บฝังลึกปกปิดหลอกตนไว้ ความผิดบาปของตนมิแก้ไข อ้าปากไซร้วิจารณ์แลนินทา ขยายความ ถอนใจครั้งที่สอง ผู้บำเพ็ญไม่สำนึกผิดต่อบาปกรรมของตนที่แล้วมา หนำซ้ำทำเสแสร้งแกล้งโศกเศร้าเรียกร้องความเห็นใจปกปิดความผิด อวดอ้างความดีหน้าไหว้หลังหลอกต่อจิตมโนธรรมของตน สำรวจตนกันบ้างไหมว่าบำเพ็ญแล้วหรือยัง หากพฤติกรรมและอารมณ์ของตนยังไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข อ้าปากทีไรก็มีเรื่องกล่าววิพากษ์วิจารณ์ เกิดเรื่องเมื่อไหร่มักสำคัญตนเป็นคนถูกเสมอ พระโอวาท ผู้ชอบกล่าวติเตียนเรื่องถูกผิด ลองคิดคิดเป็นคนชอบนินทา หวังศิษย์น้องย้อนตำหนิติตนหนา ดั่งเมธาแก้ไขความผิดตน ขยายความ คำโบราณกล่าวว่า คนใดก็ตามที่ฟังเรื่องนินทา ตัวเขาเองก็คือคนชอบนินทา ฉะนั้นไม่สงสัยเลยว่าใครที่ชอบฟังเรื่องไร้สาระ ชีวิตคนคนนั้นก็ไร้สาระไม่มีแก่นสารเช่นกัน อาจจะพึ่งได้ในทางโลก แต่ทางธรรมจนปัญญา ในเมื่อใจชอบแบบไหน ตนเองก็เป็นแบบนั้น หวังศิษย์น้องใช้ความกล้าหาญสำรวจตนดั่งอริยเมธีในอดีต ต่างไม่กลัวที่จะแก้ไขความผิดของตน ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราควรเจริญรอยตาม พระโอวาท ปล่อยวางดาบสำเร็จเป็นพุทธะ ตั้งสัจจะดลฟ้าเถิดเมธาเมธาผอง ดีแลชั่วได้เห็นตามครรลอง ธรรมฟ้าส่อง ยลผลชัดประจักษ์ตา ขยายความ มิจฉาความคิดและพฤติกรรมอันเลวทรามสามารถทำร้ายคนได้ยิ่งกว่ามีดประหารของเพชฌฆาต กลับใจวางมีดลงได้เมื่อไหร่ย่อมสำเร็จเป็นพุทธะเมื่อนั้น หากไม่ไร้ความสามารถก็อย่าอืดอาดชักช้า ตั้งปณิธานที่จะช่วยคนช่วยโลก บำเพ็ญอย่างจริงจัง ใจฟ้าบังเกิด ใจญาณก็จะเกิด อโหสิกรรมค่ะ ใจญาณก็จะเปิดกว้างดั่งฟ้าดินเจิดจรัสชั่วกาลนาน กฎแห่งกรรมเป็นกฎแห่งความยุติธรรม จะทำดีหรือทำชั่วสุดท้ายย่อมได้รับผลตอบสนอง ทำความดีย่อมได้รับบุญวาสนา ทำความชั่วย่อมได้รับผลแห่งเห็นทันตา มหาปณิธานข้อที่สาม ปู้สวีซินเจียอี้ จะไม่เคลือบแฝงเสแสร้ง พระโอวาท สามถอนใจบำเพ็ญไม่จริงจัง จิตเรรังกลับกลอกลวงหลอกฟ้า เผยความดีซ่อนความชั่วทำสองหน้า กลัววาจาปลิ้นปล้อนไม่ตรงใจ ขยายความ ถอนใจครั้งที่สาม ผู้บำเพ็ญแม้จะรู้การบำเพ็ญเป็นสิ่งที่ดี แต่กลับไม่ลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง แม้แต่การท่องบทสำนึกขมาหน้าพระ เพียงกล่าวไปตามบทจะมีใจปฏิบัติก็หาไม่ ต่อคนต่อเรื่องราวหากไม่ได้กระทำอย่างน้อมจิตน้อมใจ ก็ถือได้ว่าเป็นการหลอกลวงเสแสร้ง ส่วนเบื้องหลังนั้นเล่าต่างจากเบื้องหน้าอย่างสิ้นเชิง หากวาจาและการกระทำขัดต่อหลักธรรม ผิดต่อพุทธระเบียบ คำพูดที่กล่าวไม่ตรงใจ ทั้งหมดนี้เป็นการเล่นลิ้นปลิ้นปล้อนพูดจาให้คนหลงเท่านั้นเอง พระโอวาท หวังแค่เปลือกชื่อเสียงเพียงภายนอก กุศลชอบความดีมิปราศรัย หวังศิษย์น้องอย่าเลอะเลือนบิดเบือนไป วิญญูไซร้พึงสำรวมตักเตือนตน ขยายความ ตำแหน่งทางธรรมมิใช่ได้มาจากความสามารถของตนถ่ายเดียว แต่ด้วยความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องอาศัยคนช่วยงานฟ้า เราจึงได้มีโอกาสลบล้างหนี้กรรม หากยังมีใจทุจริตคิดแสวงหาชื่อเสียง ชอบให้คนยกย่อง ห่วงแต่ภาพพจน์เพียงภายนอก กลับไม่สนใจสร้างบุญกุศลด้วยความจริงใจ อะไรคือปิดทองหลังพระ อะไรคือขโมยสารขโมยสร้างความดี ศิษย์น้องทั้งหลายไฉนจึงไม่คิดไตร่ตรอง หนทางตรงใจคดทางก็คด หนทางคดใจตรงทางก็ตรง สุภาพชนนั้นต้องสำรวจและคอยระวังใจตนอยู่ตลอดเวลา พระโอวาท ในที่ลับทำผิดเทพล่วงรู้ ซุบซิบอยู่ในโลกาดุจฟ้าลั่น แม้นมืดมิดกึกก้องดังดังสนั่น ฤามิหวั่นเกรงกลัวฟ้าอาญา ขยายความ ไม่มีความลับใดๆในโลกที่ถูกปกปิดไว้ ที่กล่าวเช่นนี้เพื่อเตือนสติผู้บำเพ็ญทั้งหลาย คิดดีคนก็ดี คิดดีคนก็รู้ คิดไม่ดีฟ้าก็เห็น เหนือศีรษะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกสถานที่ล้วนมีเทพผีแฝงกายสถิตอยู่ เมื่ออยู่ตามลำพังจงระวังความคิดของตน หากใจคิดเช่นไรฟ้ารับรู้ทั้งนั้น หลอกคนอาจหลอกได้แต่ไม่อาจหลอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในกายตน ทุกการกระทำจะถูกขึ้นทะเบียนฟ้าไว้อย่างละเอียด รอการพิพากษา ฉะนั้น ใจส่วนไหนที่ยังชำรุด ไม่ว่าความคิดคำพูดและการกระทำ ต้องรีบแก้ไข จิตญาณจะได้ไม่มีมลทินติดไปให้ขายหน้า